สวัสดีทุกท่าน วันนี้ทีมงานจิตอาสาเรากลับหมดแล้วนะ ก็เหลือผมคนเดียวนะทุกท่าน เดี๋ยวอันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะทุกท่าน เปลี่ยนจากประตูนะทุกท่านนี่ มันคือประตูที่รื้อออกมานะทุกท่าน มันคือประตูนะ เดิมทีมันคือประตูนะ รื้อออกมามันก็จะมีบานพับ จะมีตัวล็อกประตู กลอนล็อกประตูนะ แล้วก็มีตัวนี้นะทุกท่าน ผมก็เอามาดัดแปลงนะ เพราะว่ามันมีตั้งสามบาน มีตรงนี้ แล้วก็อยู่หน้าห้องน้ำโน่นอันหนึ่งนะ เดี๋ยวจะดัดแปลงทำเป็นโต๊ะทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะดัดแปลงทำเป็นโต๊ะนะทุกท่าน อันนี้ได้หนึ่งอันแล้วนะ สามารถใช้งานได้นะทุกท่าน สามารถใช้งานวางพวกของเบาได้นะ ของหนักไม่รู้ว่ามันจะรับน้ำหนักได้แค่ไหน เพราะว่ามันเป็นเดิมทีเป็นประตู มันก็ได้อยู่นะ ก็โอเคอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ รับน้ำหนักผมได้อยู่ แสดงว่าวางบาตรวางอะไรได้อยู่นะทุกท่าน รับน้ำหนักผมได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้เพิ่นเช็ดเอา หรือไม่ก็เช็ดเอาไว้เลยก็ได้ ไอ้โจนาดินะ เสร็จแล้วทุกท่าน ดัดแปลงนะท่าน จากประตูกลายเป็นโต๊ะนะ วางของได้นะ วางถ้วยชาม วางบาตร วางอะไร เวลาญาติโยมมาใส่บาตรตอนเช้า ก็หาผ้ามาคลุมซะหน่อยนะทุกท่าน ก่อนที่จะใส่อันวางบาตรวางอะไรก็เอาผ้ามาคลุมนะ มันก็จะดูสวยงามนะ เอา เก็บของบัดนี้ เดี๋ยวจะเก็บของก่อนนะท่าน ทีมงานเก็บของเรากลับหมดแล้ว <laughs> มันค่ำแล้วแหละ ผมก็เลยให้เขากลับนะท่าน มันจะค่ำแล้ว มันเหลืออีกนิดเดียวจะค่ำ เก็บของก่อน สบู่เฮานะ เนาะก็พิจารณารักษาเอิด อะไรขี้วัว มาโวยวายไปอาละวาดก็ดีใช่แหละ จังอะไรกี่จักปืนนะ ก็บุยเตียได้ที่ไหนนะ เนอไว้นะ ตัวปรับไปอายุตัวกันเนาะ ไปเละนิ้ว มาปัวอายุอาหารเด้ ปะเนอเด้ อาหารการกินเด้ มาปัว สาเหตุที่ต้องทำให้มันแล้วเสร็จนี่ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะเป็นงานเปิดตาดินเนาะ งานใหญ่นะท่าน เริ่มก่อสร้างนะฮะ เตาเผาศพนะท่าน เปิดตาดิน สวดนะ ทำตามพิธีกรรมนะครับ ถ้าไม่ทำพิธีไม่อะไรนี่มันก็ไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย ต้องทำพิธีตามกระบวนการ เก็บเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาใหม่เนาะ ดูหน่อยนะ ไป นี่
ขึ้นแล้วเหรอ เอาสายไฟหลบก่อนสิ มันจะขึ้นยังไงล่ะ ตาโทรศัพท์ก็ขึ้นไว้ข้างบน
จกอะไรมีแต่เสียง ของไม่หนักเท่าไหร่แต่เสียงมาก ไม่ได้ลืม ข้อยไม่ได้ลืม ข้อยจะลืมทำไมล่ะ ยังไม่ได้ใช้เลย ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน เก็บของขึ้นรถเสร็จแล้ว